เอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็ บนเวทีไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีเพื่อน เป็นวิถีทางมวยครับ สุดสาครเป้าหมายของสุดสาครก็คือตามไปชำระแค้นยูเซฟเบิร์กฮาเนม
ถูกต้อง
จากที่เขาแพ้มาเมื่อปีที่แล้วแล้วปีนี้เนี่ยไซโยกเพื่อนรักของเขาก็มาแพ้
เอาละต้องต้องทำฟอร์มขึ้นมา ต้องทำสถิติตัวเองขึ้นมาให้ดีขึ้น แล้วไปเจอกับยูเซฟต่อ
ครับเขาบอกว่าอองตวนปินโตนี่แค่ทางผ่าน
ครับ
อองตวนบอกว่าเขาไม่ใช่ทางผ่านของใคร
อองตวน ครับ เขาคือทางลาดยางนะ
<laughs>
เขาคือเส้นทางเขาที่วาดเอาไว้คือเขาอยากเป็นยอดมวยไทยเช่นเดียวกัน
ใช่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ขึ้นมาวัดรุ่นพี่เลย
เอาละน่าสนใจมากครับทุกผู้ชมครับคู่สุดท้ายไทยไฟท์ สองพันสิบหก รอบชิงชนะเลิศครับ ขอบคุณทรัวอารีนาหัวหินนะครับปั๊มน้ำลัคกี้โปรสายการบินบางกอกแอร์เวย์บริษัท เอส เอฟ Corporation จำกัดมหาชนและก็ไทยทีวีสี่ช่องสามครับ
ดูหน่วยก้านแล้วนี่อองตวนจะดูหนากว่าเล็กน้อยเออพี่มียังไงเป๋ยังไง
โอ
โอ้นิด้โบเซเฉยๆไม่เป๋
มีแกว่งครับทางด้านของอองตวนครับเจอหมัดขวาครับนี่ครับ โดนไปที่เดิมครับอองตวน
อองตวนเมื่อปีก่อนนู้นเจอศอกของไซโยกก็เป๋แล้วโดนนับด้วย
ครับผม
นี่พอโดนหมัดยกแรกรู้สึกเป๋แล้วชักยังไงชักยังไง
ก็ยังดีกว่าปีที่แล้วเพราะว่ายังไม่โดนนับ
ครับ อ่า
เออก็เริ่มดีขึ้นหมายถึงว่าเริ่มดีขึ้นนะ
หัวจิตหัวใจดีขึ้นนะ
ครับ ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยครับ
ครับ
อองตวนปินโตหรือว่าอองตวนเซ้งบ็อกซิ่งยิมครับ เล่นจิตวิทยาแล้วครับทางด้านของสุดสาครครับ
ตีหน้ายักษ์ใส่รุ่นน้องนี่หน้ายักษ์รุ่นน้องใจไม่ดีนี่ไม่สู้เอานะ วิถีผ้าใบต้องสู้ครับ
แฟนๆของไทยไฟท์บางคนเขาก็บอกว่าวันนี้อองตวนมีโอกาสที่จะชนะสุดสาครสูงมากเพราะว่าระยะหลังสุดสาครก็สภาพร่างกายไม่สู้ดีนัก
ถูกต้องครับว่าการฟิตซ้อมหรือ ด้วยอายุด้วยส่วนหนึ่งการชกมวยมาเยอะเนี่ยเพราะเด็กสดเนี่ยจะสดกว่าแข็งแรงกว่า
ครับ เพราะฉะนั้น
แต่หัวจิตหัวใจจะเป็นอย่างไร
เพราะฉะนั้นต้องพิสูจน์ตัวเองด้วย
ถูกต้องครับ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับอองตวนเป็นฝ่ายเปิดเกมชนนะครับ เกมของอองตวนวางแผนไว้อย่างนี้ครับว่าจะใช้ความสดบทความเก๋าของสุดสาครให้ได้
แต่ว่าสุดสาครจะเป็นบันไดให้น้องไต่ไปหรือเปล่าไม่รู้อันนี้
ค่อนข้างจะเครียดแล้วครับอองตวนครับ
วันนี้เจอบันไดรุ่นพี่ให้จะให้ปีนบันไดขึ้นมาถึงจุดสุดยอดหรือเปล่าไม่รู้
ถ้าเกิดปีนบันไดไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีสอยแหละครับคุณสมจิตครับ
ครับ ถูกต้องฮะ ยกแรกยังแลกแข้งกันอยู่ใช้อาวุธยาวชิงจังหวะออกแข้ง
โอ้ยแข้งขวาของอองตวนครับ เนี่ยครับ ทรงผมนี่ก็ เป็นเลขเก้านะครับเป็นเลขเก้านะครับของสุดสาครครับ หมดยกครับหมดยกครับ
ต้องครับ
นะครับผมเอาละครับยกที่สองครับคุณผู้ชมครับจับตาดูครับอองตวนครับ
จับพี่จับพี่หรือน้อง
อ่าอองตวนกับสุสาครครับ แข้งขวาของอองตวนเกี่ยวแล้วคืนด้วยขวาครับ แล้วก็ปล่อยครับเกินสองเก้าปล่อยครับสุสาคร ดูชกแบบสบายๆนะครับรีแลกซ์นะครับสุสาครวันนี้กระแทกหมัดซ้ายครับเอาตัวถีบซ้ายไว้ คนหนึ่งศอกคนหนึ่งหมัดครับ เดินเร็วขึ้นแหละครับอองตวนครับถ้าเกิดประเภทยืนคุยกันแบบนี้นี่สุสาครสบายครับไม่ต้องเหนื่อยมาก
ครับ ถ้าอยากชนะต้องชวนทะเลาะครับทะเลาะไม่เลิกครับอองตวนต้องขยันกว่านี้ ถ้ามึงทีกูทีนี่ดูพี่จะดูดีกว่า นี่ฮะอย่างนี้ครับ
ซ้ายหน้าสวยครับสุสาครครับอองตวนต้องเดินเร็วกว่าเดิมครับแต่ว่าถ้าเกิดเดินเร็วโดยเดินแบบลุ่มล่ามก็มีโอกาสเจอสุสาครบวกหมัดอ้าวซ้ายสวยครับอองตวน
ถีบนำครับ โอ้หนึ่งจังหวะสองสวยฮะ
อ่าแล้วครับ แม่แข้งแรกอองตวนได้แล้วก็แข้งที่สองสุสาครนี่ไม่ได้นะครับ เดินครับอองตวนครับ โอ้เกมค่อนข้างจะบีบหัวใจนะครับสำหรับกองเชียร์ทั้งสองฝ่ายครับ ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์มวยไทยทั้งคู่ครับ
โดยฐานแฟนคลับนี่เยอะกันนะทั้งประเทศครับแฟนคลับทั้งคู่มากันเยอะวันนี้ โอ้โอ้โห แม่เตะวืดมีจระเข้ฟาดหางวืดอีก
แลกกันชุดนี้สุสาครได้เปรียบเล็กๆ
ดูดีดูดี
หน้าตาเริ่มจะหล่อเท่ากันแล้วโอ้โหขวามาคืนด้วยขวาครับ
นี่ฮะการแลกแข้งคนละแข้งนี่ความเก่าเท่านั้นครับที่จะดูดีครับ ใครจังหวะสุดท้าย อยู่ที่จังหวะสุดท้ายของใครจะโดน
กระแทกหมัดซ้ายครับแม่เนี่ยเตะแบบนี้ไม่ได้นะครับอองตวนครับคือจะหวดก็ต้องหวดไปเลยครับ
ต้องกล้ากว่านี้ครับต้องชวนทะเลาะมากกว่านี้ให้สุดสาครเหนื่อย
แข้งขวาครับ คือใส่ก็ต้องใส่เต็มที่ไปเลยครับ ถ้าเกิดมาเตะลักษณะเขี่ยแบบนี้นี่ไม่ได้ประโยชน์ครับ
อย่าให้ยืนหายใจครับประมาณนี้ครับ นี่ฮะอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้สุดสาครบอกสบายนะ
ครับเก็บอาวุธได้สบายเลยครับ
นี่ฮะดึงจังหวะสองสวยครับ
เอาละครับ เดินเข้าหาอีกทีหนึ่งครับทางด้านของอองตวน เนี่ยครับซ้ายขวาครับ อองตวนต่อยลำตัวครับ ซ้ายมาคืนด้วยขวาครับสุดสาครหมัดขวาของอองตวนตีเข้าขวาครับ แล้วก็ตีเข้าขวากรรมการแยกออกมาครับหมดยกที่สองครับ
พักกันครู่เดียวครับความมันต่อเนื่องกลับมาครับ
ยกสุดท้ายครับยกที่สามครับ
แม่แฟนคลับของทั้งคู่เนี่ยส่งเสียงเชียร์เฮฮาครับ บ้างก็อองตวนบ้างก็สุดสาครแต่ยกนี้ครับเป็นยกตัดสินแน่นอน ยกที่สามครับออกคนละแข้ง
โอ้ ครับ แข้งขวาของอองตวนทำได้ดีครับจังหวะนี้ครับ ประมาทไม่ได้นะครับทางด้านของสุดสาคร ถีบขวาไว้ครับ แหมอองตวนนี้วันนี้เดินช้าไปนิดนึงครับเอ้าซ้ายสวยเอาเจอขวาคืนครับ
นี่ครับความเก๋าช่วยได้หรือเปล่าวันนี้สุดสาคร นะดูการยืนมวยการมวยนี่เก๋ามาก
เอาละครับแข้งต่อแข้งครับแข้งต่อแข้งครับแบบนี้ นี่ครับสายตาจ้องไม่กระพริบแล้วก็แข้งซ้ายทำได้ดีครับสุดสาครครับของฝากจากเมืองชนครับไม่เอาข้าวหลามหนองมนมาฝากครับเอาแข้งซ้ายมาฝากซ้ายหน้าออกดี
ครับเขามีแต่ช้ำรักจากเมืองชนนี่ของฝากจากเมืองชน
<laughs>
แม่
ขวาไปขวามาขวาไปขวามาเอาละครับจังหวะนี้อองตวนดูดี
คนละขวาครับ โอ้โหขวาครับสุดสาคร
แม่พอเดินบีบกดดันหนักๆก็ทำได้ดีนะครับทางด้านของอองตวน
ของตัวเองจะเดินก็เหมือนจะเดินไม่จริงครับก็ยังดูจังหวะเนี่ยครับแต่ดูจังหวะนี้โดนอีกแล้วครับ
ยืนคุยแบบนี้สุดสาครชอบครับเนี่ยครับซ้ายหน้าครับ
ได้หายใจด้วยสุดสาคร
เจอขวาของอองตวนโต้
อย่างที่บอกครับสดต้องบดเก๋าเท่านั้น
เตะพับนอกครับ แข้งขวาแม่ซ้ายสวยครับอองตวนครับ ขวาไปอีกทีหนึ่ง
เอาละครับปีกลองเชิดสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายท้ายสุดยกที่สาม มาดูใครจะเข้าวิน มาคู่ขี้คู่ขี้ ใครจะเข้าวินครับจมูกใครจะเข้าวินเหมือนมาตอนนี้เอาแล้วกรรมการเตือนครับชกกันหน่อยครับชกกันหน่อย
อ่าถ้าเกิดเสมอกันยกนี้มีโอกาสซัดเดนสูงนะคุณสมจิตนะ
แน่นอนสิครับยกที่สี่ยกสุดท้ายตามกติกาของไทยไฟของเรา แต่จะมียกที่สี่หรือเปล่าต้องถามสุดสาครก่อน
ไม่แน่นะครับ เอาโอ้โห
ดูดี
แม่ ถือว่าเสียหายแล้วครับ ไปอีกสองแข้งครับสุดสาครครับ แข้งขวาครับสุดสาครครับเนี่ยครับถ้าเกิดสุดสาครเดินเตะแบบนี้ มีโอกาสครับ มีโอกาสที่จะเสมอกันสูงมากคุณสมจิต
มีโอกาสครับอย่างนี้ครับ
แล้วก็ต้องมียกซัดเดนเดทนะครับ คนลุกขึ้นมาแต่ว่า
เอาแล้วครับ
ก็เดินกลับไปนั่งที่เดิมครับยกที่สี่ครับยกซัดเดนเดทครับสุสาครกับอองตวน
ยกสุดท้ายยกที่สี่นี้สำคัญอย่างยิ่งยวดครับ
อ้าวล้มลงไปครับสุสาครครับ เดินเข้าหาครับขยับแข้งซ้ายครับสุสาคร แม่ไปลื่นซะ พยายามดักจังหวะสองครับหุ้ยแข้งขวาดีครับสุสาครครับนี่ครับต้องออกขวาเยอะๆ
เอาละครับขยันเท่านั้นครับขยันอาวุธเท่านั้นครับ
เดินครับ โยกเข้าไปครับสุสาครอองตวนรอดักอ้าวเจอแข้งขวาของสุสาครครับอองตวนก็รอดักด้วยขวาเช่นเดียวกันครับ
มันกดดันครับมันกดดันยกสุดท้ายเนี่ยมันไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วครับตอนนี้
ไม่มีแล้วครับ
ต่างคนต่างโอ้โห
ต้องรู้ผลกันยกนี้ครับ
ต้องระวังตัวให้ดีครับทั้งคู่ครับเตะแล้วก็ต้องระวังตัวด้วย อ้าวเททิ้งไป ไม่รู้ว่ามีคะแนนให้หรือเปล่าการล้มเนี่ย
เตะให้เกี่ยวไม่ได้นะครับ อุ้ยขวาครับต้องออกขวาเยอะๆสุสาครเอาขวาอีกทีหนึ่ง ขวามาครับอองตวนยกบัง
มาแล้วครับ ขยันแล้วครับมาแล้วครับ มาขวาอีกทีครับ
เอาละครับ แม่อองตวนไม่ออกไม่ได้นะครับต้องออกนะครับอองตวน
เห็นกวาดลานล้มอีกทีหนึ่ง
โอ้เกี่ยวสวยครับอองตวนครับแข้งขวาแข้งขวายกบังครับอองตวนครับ แหมฮุกซ้ายขวาครับ ไม่เข้าเป้าแข้งแข้งขวาจะจะเตะไม่ขึ้นเหมือนกันครับสุสาครครับอ้าวขวาขึ้นขวาไปโดนอีกแล้วครับเนี่ยครับล้มบ่อยๆนี่ล้มแผลล้มแผลนี่มันเหนื่อยนะฮะ
หมดแรงเหมือนกันครับโอ้โหนี่ครับเพื่อนๆนักแสดงมาดูกันเพียบเลยวันนี้
เจอแข้งซ้ายของอองตวน โอ้ในชกไปชกมานี่เรี่ยวแรงชักจะไม่เหลือครับ
ครับ อองตวนดูสภาพยืนดูดีกว่าครับ
ในครับโอ้โหเจอคีบตีคีบตี กรรมการแยกออกมาครับ เสมาทิพย์คีรีครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที
ปีกลองเชิดยกสุดท้ายยกที่สี่ไม่มีแก้ตัวอีกแล้วครับคู่นี้
โอ้ลูกนี้ฮุกซ้ายหลวมครับแม่เจอซอยเข่ามาเป็นชุดหมดยกที่สี่ครับ โอ้นี่แหละครับ ต้องบอกว่าสภาพร่างกายนี่สำคัญนะครับมวยไทย
เดือดจริงๆ ครับ
มันจะมียกห้าอีกหรือเปล่า แต่ว่าแหมนักกีฬาเราตอนนี้แรงก็ค่อนข้างถดถอย
ใช่
นะฮะแต่ถ้ายังเสมออยู่ต้องยกห้าต่อฮะ
พูดเลยว่าความหนักใจนะครับอยู่ที่คณะกรรมการจริงนะฮะต้องมองทุกเม็ดมองทุกดอกนะฮะกับดรแสวงของเรานะครับ
โอ้โห ระเมียนเลยขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะน่ารักมาก
น่ารักมากนะครับ
รุ่นพี่รุ่นน้องครับพี่น้องกันนะฮะ
นี่ครับ
โอ้โห เอาละ
เดี๋ยว
ตอนนี้ผลการตัดสินครับ
ดูภาพช้าๆครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับจังหวะเกี่ยวแล้วก็หัวตาม ล้มแผลล้มแผลบ่อยๆนี่ เรี่ยวแรงหายไปเลยครับทางด้านของสุดสาครครับนี่ครับ
ว่าโดนเนี่ยล้มบ่อยมากล้มกระแทกพื้นนี่ใช้พลังงานไปเยอะครับ
ใช่ครับ ผมเชื่อว่าสุดสาครก็คงอยากจะมีไฟสองภาคสองแน่นอนแต่ตอนนี้ไปดูผลกันก่อนนะครับ
ใครจะเป็นผู้ชนะครับ The winner is
ผู้ชนะได้แก่ใครดีใครดี ได้แก่
อองตวนปินโต
โอ้
from France ฝ่ายสีดำครับ โอ้โห
สุดยอดนะครับปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับเก่งมากๆทั้งคู่เลยนะ สุดยอดครับ ทางพี่สุดสาครครับโอ้ยอดเยี่ยมเลยครับพี่ครับแล้วก็ทางออกตัววันนี้ต่อยกันได้แบบสนุกสนานนะฮะนี่คือเพื่อความสุข
สุดยอดนะฮะ ใช่ครับ
ของคอมวยเลยนะมวยไทยเนี่ยนะครับต่อยกันมันเต็มที่